ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ KP Channel นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาใหม่นะ ก็ถ้าชอบนะคะการสไตล์ <laughs> การอ่านไพ่หรือว่าพลังงานของ KP ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ KP ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ KP จะทำ Pick a card นะคะ เอาเป็น topic อันนี้ดีกว่านะคะว่า เขาส่อง เพื่อนๆไหมนะคะนะวันนี้ก็จะมีอยู่3ไพ่นะคะไป quick ๆนะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกเป็นลิปสติกของ KP เองนะคะ เดี๋ยวจะ ทำโปรโมชั่นพิเศษร่วมกับ7นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปซื้อได้นะ นะ ก็ อันนี้คือ choice ที่ 1 สีแดง นะคะ choice ที่ 2 สีส้ม African Tulip choice ที่ 3 เป็นโบริก้านะคะ เป็นสี กะปินะ ก็ให้เพื่อนเลือกนะคะว่าเพื่อนๆชอบ อันไหนนะคะ 1 สีแดงนะคะ 2 สีส้ม 3 สีนูดกะปินะคะ ก็เป็น 3 ตัวเลือกนะคะ ให้เพื่อนเลือกนะคะ นี่เป็น choice 3 choice นะ แต่ส่วนสินค้าอื่นๆนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันว่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะ แล้วก็ เสื้อนะคะ หรือว่าจะเป็นไพ่ของ KP เองนะคะ ที่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคน บางคนก็อาจจะอยากอ่านไพ่เอง หรืออยากจะมีไพ่ไว้เปิดเองนะคะ บางทีอาจจะทำนายอะไรที่มันแบบ สั้นๆนะคะ กระชับนะ พูดไม่ค่อยถูกแล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็คือ ลิปสติกนะ 1 สีแดง 2 สีส้ม 3 สีนูดนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะนะ แล้วใครจะอยากดูดวงหรือทำอะไรก็ add ไลน์ KP แล้วกันทุกอย่างคือ add ไลน์ นะคะ ไปค่ะ ไปดูกลุ่มหนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนกลุ่มหนึ่งคนที่เลือกสีแดง นะ KP จะมาดูนะว่าคนของเพื่อนๆที่เพื่อนๆคิดถึงนะตอนนี้เขาส่องเพื่อนๆหรือเปล่า ไพ่ The Moon Seven of Cups Five of Wands กับหัว KP ว่า KP ว่าเขาส่อง นะคะ แล้วก็ เขาอาจจะคิดว่าเพื่อนๆตอนนี้น่าจะ เดทกับใครอยู่หรือว่า in love กับใครอยู่นะคะ หรือเขาอยากจะรู้เฉยๆว่าเพื่อนๆกำลังเดทกับใคร เพื่อนๆกำลัง ไปกับใคร เพื่อนๆกำลังคบใครอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็น The Moon ขึ้นมากับ Seven of Cups แล้วก็ Ace of Cups กับหัวนะ เนี่ยไพ่ The World เคพีว่าเขาคง เห็นเพื่อนลันลาหรือว่าเห็นเพื่อนๆว่ามีความสุขนะคะเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าอยากรู้ว่าเพื่อนๆมีความสุขเพราะอะไร นะบางทีเพื่อนๆอาจไม่ได้มีใครนะคะแต่ว่า ด้วยความที่แบบ เป็นความลับเยอะอะไรอย่างนี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เพื่อนๆมีใครหรือเปล่ากำลังคบกับใครอยู่หรือเปล่าก็เลยอยากจะ ตามดูนะแต่ส่องแน่นอนนะคะแต่เหตุผลที่ส่องก็คือว่าอยากจะรู้ว่าเพื่อนๆทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็ใครเป็น หวานใจหรือใครกำลังแบบคบด้วยนะคะ ไพ่ The Sun The World กับ The Sun เนี่ยพูดชัดเจนมากว่า เพื่อนๆอาจจะมีความสุขมากช่วงนี้หรือเขาเห็นรูปเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยว ไป ลันลานะคะมีความสุขเขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่า ทำไมช่วงนี้เพื่อนๆมีความสุขจังมีแฟนใหม่หรือเปล่าหรือว่ามี ความรักครั้งใหม่หรือเปล่าประมาณนั้นนะ เนี่ย Six of Cups ก็ถ้าเป็นแฟนเก่า ก็ make sense นะถ้าคุณถามถึงแฟนเก่า คือมันมีความอยากจะกลับมานั่นแหละนะคะที่เขาส่องเนี่ย Six of Cups ก็พูดถึงแฟนเก่าก็ได้พูดถึงคนในอดีตชาติก็ได้แต่พูดถึงว่าเขานั่นแหละมีความรักที่อยากจะ มอบให้เพื่อนๆแล้วทีนี้การที่เขามาส่องเนี่ยก็เพราะว่าสิ่งนี้แหละนะคะ ก็นอกจากที่จะ อยากรู้เรื่องราวแล้วก็ยังอยากจะ คบด้วยนะคะ อยากจะกลับมาว่าอย่างนี้เถอะด้วย very soon กับหัวแค่พี่ว่าตัวเขาเองก็คงไม่กล้านะคะนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเพื่อนคง ไม่ได้ให้โอกาสเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ให้โอกาสตัวเองแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไปกับใครคนใหม่แล้วแหละนะคะทั้งที่เพื่อนๆจะมีหรือไม่มีไม่ทราบนะคะแต่ว่าเขาคิดแล้วนะว่าเพื่อนๆอาจจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะที่เพื่อนๆอาจจะซีเรียสด้วย คนที่ใช่หรือคนที่เพื่อนๆเปิดใจให้นะคะ Keep an open mind นะ This could be the one แล้วก็ keep an แล้วก็ <laughs> engagement ที่แน่ๆเขาส่องเพื่อนๆนะคะนะด้วยไพ่ The Moon นะชัดเจน เพื่อนๆอาจจะไม่ได้แบบทันสังเกตหรือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำเพื่อนๆอาจจะเข้ามาถามแบบเล่นๆอะไรเงี้ย เพื่อนๆมีความคิดว่าเขาคงไม่สนใจเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเขายังส่องอยู่นะคะ นะ ตามนั้นนะคะคนกลุ่มหนึ่ง บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะ ขอบคุณค่ะใครต้องการดูเพิ่มให้แอดไลน์เนาะ เราจะแบบ สั้นๆได้ใจความนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคนกลุ่ม2คนที่เลือกสี African Tulip เป็นสีส้มนะ เราจะมาดูนะว่าคนของเพื่อนเนี่ยส่องเพื่อนหรือเปล่า บางทีกาแฟก็ไม่ช่วยอะไร ง่วงนอน ไพ่ The Wheel of Fortune in Reverse Nine of Pentacles เคพีว่าเขาคงไม่ได้ส่องนะ เพราะว่า อาจจะส่องไม่ได้ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะบล็อกเขานะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่า Nine of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็ King of Wands ขึ้นมา ต่างคนต่างอยู่นะ แล้วเพื่อนๆอาจจะไม่ได้แบบ หรือเขาคิดว่าเพื่อนๆไม่สนใจเขานะ เขาก็เลยไม่รู้จะส่องไปทำไมนะ เหมือนแบบน้อยใจมากกว่าที่เพื่อนๆไม่ได้สนใจเขา เขาก็เลย ไม่ส่อง ไม่ไปต่อนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ใจเขา เมินเขานะคะ เขาก็เลยแบบ น่าจะไปโฟกัสที่อื่น หรือไปโฟกัสคนอื่น นะ อันนี้อาจจะเป็นตัวเพื่อนๆ อันนี้อาจจะเป็นเขา เพราะหรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ นะคะ เขาอาจจะไม่ได้มี option เดียวนะ เพราะว่า Seven of Swords ขึ้นมาด้วย แล้วเขาอาจจะไม่ยอมรับความจริงนะ หรืออะไรสักอย่าง หรือการ protect ตัวเขาเอง เขาก็เลยไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆต่อ Six of Pentacles ก็คือไม่ได้ส่องนะเพื่อนๆคนกลุ่ม2 แต่คนกลุ่ม2 อาจจะมีคำถามเฉยๆ เพื่อนคนกลุ่ม2ก็คงไม่ได้อะไรมากหรอก เพราะว่า แค่ ก็ยังมีความรู้สึกเล็กๆอะเนาะ ก็ยังมีความรู้สึกว่า โอเค มีความรู้สึกบ้างแหละ ก็อยู่ในใจลึกๆ แต่มาถามเฉยๆคนกลุ่ม2อะ เคพีรู้สึกว่า เขาน่าจะมีความลับเยอะนะ คนของคุณนะไม่อยากจะโดนจับได้หรือไม่อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไร คบกับใครแบบซีเรียสจริงจังณตอนนี้นะ เพราะว่าตัวเขายัง enjoy ที่จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ชอบการผูกมัดหรือไม่ชอบการที่จะมีปัญหาทีหลัง เขายังชอบอิสระอยู่ สามถ้วย ก็แสดงว่าเขาคงไม่ได้ส่องหรอกนะคะ เคพีว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วอะนะ คนกรุ๊ป2ก็อาจจะ enjoy ชีวิตตัวเองนะ ไลฟ์สไตล์น่าจะต่างกันมาก เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ สายปาร์ตี้ สายสังคม แต่คนกรุ๊ป2น่าจะเป็นสายอยู่บ้าน สายแบบ มีความสุข ด้วยตัวเองง่ายๆนะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ ก็ประมาณนั้นนะ คนกรุ๊ป2 เคพีว่าเขาไม่ได้ส่อง เพราะเขารู้ว่า เพื่อนๆไม่สนใจเขา เขาก็เลยไม่ส่อง ก็เหมือนไม่ได้ก็เลยไม่ใส่ใจเห็นปะ separation ก็คือแยกก็แยกกันไปเลยนะคะ Romantic feeling in the words ก็เหมือนที่เคพีบอกแหละที่สำคัญก็คือว่าคนกลุ่ม2อาจจะไม่ได้มีความรู้สึกโรแมนติกกับเขาไปแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่เคยคบก็ได้นะคะ ex นะ release your ex อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนไม่ได้สนใจเขาแล้วนะ แล้วก็ healing family issue อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เคยแบบอาจจะเป็นแฟนกันเป็น สามีภรรยากันหรือเลิกกันไปแล้วนะ ก็ต่างคนต่างอยู่ก็ตาม way ใครตาม way มันนะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็นั่นแหละ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะ ชอบคนละอย่างนะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ คนกลุ่ม2ประมาณนั้นค่ะ บ๊ายบาย เขาไม่ได้ส่องหรอกตัวเอง เขาน่าจะไปโฟกัสคนที่มันง่ายกว่า <laughs> หรือไปมีหลาย option นะคะนะ เขาจะ ลงทุนหรือเขาจะตามอะไรที่มันแบบ เป็นใจเอางี้ดีกว่านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คนกรุ๊ป3 คนที่เลือกอันนี้นะคะ สีกะปินะ นูดกะปินะ เราจะมาดูนะคะว่า คนของเพื่อนๆคนกรุ๊ป3เนี่ยเขาส่องเพื่อนๆหรือเปล่า Queen of Swords กับหัว Two of Swords กับหัว Nine of Wands กับหัวเคพี่ว่าเขาส่องแต่เขาไม่อยากให้เพื่อนๆรู้นะ เพราะเขายังรักเพื่อนๆอยู่ เขายัง in love กับเพื่อนๆอยู่ เพื่อนยังเป็นคนที่เขาหมายปองอยู่ ติดตามอยู่ตลอดนะคะ จะบอกไว้ก่อน คือไม่ว่าคนกลุ่ม3อาจจะไม่ได้แบบอะไรกับเขาอะ หรือไม่ว่าคนกลุ่ม3อาจจะ ไม่เคยรู้เลยก็ได้ว่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะสนใจเป็นเพื่อนคนกลุ่ม3ด้วย Two of Cups แล้วก็ Queen of Wands Page of Cups เคพีว่าเขา ดู นะ แล้วก็ตามส่องแน่นอน นะ แต่เพื่อนๆคงคาดไม่ถึงคนกลุ่ม3 เพราะเขาอาจจะทำเหมือนไม่สนใจเพื่อนเลย นะ เพราะครั้งแรกเนี่ยมันขึ้นมา Queen of Swords กับหัว เนี่ยไพ่ Strength คือเหมือนประมาณว่า ดูเหมือนแบบอีโก้เยอะทั้งคู่นะคะ ไม่แคร์ทั้งคู่ แต่จริงๆแล้วเขาแคร์เพื่อนๆคนกลุ่ม3มากนะ แล้วก็มีความผูกพันด้วย หรือว่าความรู้สึกที่มัน connect กันได้มากกว่าคนอื่น ซึ่ง เขาส่องอยู่แล้วนะคะ ส่องเพื่อนๆคนกลุ่ม3แน่ๆ แต่ว่าคนกรุ๊ป3คงไม่ได้ invest ในความสัมพันธ์หรือไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้แบบว่า ให้อะไรเขาอะนะหรือไม่สนใจอะเนี่ย เพราะว่าตัวเพื่อนเองเนี่ยอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะช่วงนี้อาจจะ hurt เรื่องความรักหรืออาจจะเครียดเรื่องอะไรบางอย่างนะจนไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักอะ โฟกัสเรื่องที่แบบอาจจะงานอาจจะชีวิตปัญหาส่วนตัวที่มันเยอะหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ความรักจากคนอื่นที่ไม่ใช่เขาคนนี้นะคือเคพีบอก เขาผู้สาวอาจจะไม่ได้ เหมือนคนที่คุณถามอะ คุณแค่อาจจะมาถามเล่นๆแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักเพื่อนๆอยู่เสมอหวังดีกับเพื่อนๆอยู่เสมอนะคะด้วย Queen ด้วย King of Pentacles นะ เคพีว่าเขาส่องเพราะว่าความปรารถนาดีส่องเพราะว่ายังรักและคิดถึงอยู่ยัง มีความเป็นห่วงนะคนกลุ่ม3แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้พออาจจะมีเซนส์ก็ได้ว่าเพื่อนๆอาจจะมีความไม่สบายใจหรือเสียใจหรือแบบเครียดอะไรบางอย่างเขาก็เลยอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เนี่ยไพ่ Honeymoon in Reverse อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ Express your love เขาไม่ได้บอก คือเพื่อนๆแบบเหมือนไม่ได้แบบติดต่อกันแล้วอะ เนี่ย it is safe for you to love family issue healing family issue เคพีว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ หวังดีกับเพื่อนๆมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าคนที่เพื่อนๆถามเนี่ยมันจะใช่คนที่เพื่อนๆถามหรือเปล่ามันเหมือนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหรือเป็นคนที่ คิดถึงเพื่อนๆตลอดหวังดีกับเพื่อนๆตลอดแต่เป็นคนที่เหมือนแบบรอเพื่อนๆตลอดมีความรักให้เพื่อนๆตลอดไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ถ้าคนที่เพื่อนๆถามหาเป็น แบบนั้นจริงๆก็โอเคแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมาถาม แล้วไม่ใช่ ก็น่าจะเป็นใครบางคนที่แบบหวังดีกับเพื่อนๆมากจริงๆนะพลังงานแรงมาก retreat แล้วก็ you deserve love เขาอยากจะปกป้องเนาะเขาอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเจอคนรักที่ดีหรือมีชีวิตที่ดีไม่อยากให้เพื่อนเครียดนะคะนะ it's safe for you to love ก็จะประมาณนี้นะเคพีว่ามันต้องมีใครสักคนที่ส่งพลังงานแบบ heal แล้วก็ protect ปกป้องมา แรงมากนะเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทิ้งเขา หรือว่า จากความสัมพันธ์เก่าก็ได้นะเพราะว่า8ถ้วยเหมือนเพื่อนทิ้งเขาหรือใครสักคนที่เขาอยากจะ กลับมาก็เป็นไปได้แฟนเก่าเนี่ย Six of Cups นะคะ คนที่แอบชอบเพื่อนๆหรือคนที่ไม่ได้สมหวังกับเพื่อนๆนะก็จะประมาณนั้นนะคะนะ โอเคเจอกันในคลิปนะคะไม่ค่อยมีพลังงานเพราะว่า ตากฝน กินกาแฟแล้วก็ ต้องกินยานะคะนะเจอกันใหม่ในคลิปค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ